พี่อาร์ตพี่ทีมครับช่วยเล่า case study การลงทุนของบัฟเฟตที่ประสบความสำเร็จให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการลงทุนของ Warren Buffet นะฮะซึ่งเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก
ครับ
เป็นคนรวยติดอันดับ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม วนอยู่แถวเนี้ย
อืม
นะฮะแล้วก็เป็น วี ไอ ตัวพ่อนะฮะ
ใช่ครับ
เอ่อทีนี้ ถามน้องทิมก่อนนะฮะว่าการลงทุนของบัฟเฟตที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแน่นอนเขาต้องสำเร็จมากกว่าล้มเหลวใช่ไหมไม่งั้นเขาคงไม่มาอยู่จุดนี้ได้
ครับผม
ถามว่ามีการลงทุนของบัฟเฟตอะไรที่น้องทิมชอบมาก ที่เป็น case study ที่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ
ที่ชอบมากที่สุดเลยเนี่ยก็ต้องเป็นเคสที่ทำให้บัฟเฟตต์เกิดการเปลี่ยนแปลง ผมเลือกตัวอย่างนี้
เปลี่ยนแปลงนี่หมายถึงแปเปลี่ยนแปลงยังไง
เปลี่ยนแปลงรูปแบบการลงทุนของบัฟเฟตต์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือว่าเน้นไปในการลงทุนที่มีสินทรัพย์ที่มีตัวตน
อืม
ครับ
คือเน้นเน้นสินทรัพย์เน้นของถูกตามตำราของเบนจามินเกรแฮมที่เป็นอาจารย์ของเขาใช่ไหมฮะคือต้องดูงบ
เน้นเน้นของถูกใช่ ใช่ครับ
นะแล้วก็ดูสินทรัพย์เป็นหลักแต่ว่าในเชิงคุณภาพเนี่ยจะด้อยกว่าคือไม่ได้ดู
ใช่ครับดูสินทรัพย์เป็นหลัก ใช่
โอกาสในการเติบโตไม่ได้ดูเรื่องของแฟรนไชส์ไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องของความได้เปรียบในการแข่งขันเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เคสไหนฮะที่น้องน้องทีมบอกว่ามาเปลี่ยนบัฟเฟต
คือเคสนี้เนี่ย ชาลีมังเจอร์คู่หูของบัฟเฟตต์เนี่ยออกมายอมรับครับว่า เนี่ยเป็นการลงทุนครั้งแรกของเขาที่ยอมจ่ายเพื่อคุณภาพ
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ครับครั้งแรกก็คือว่าถ้าไม่มีการลงทุนใน See's Candy เราอาจจะไม่เห็น Berkshire ซื้อโคคาโคล่า ครับ
เอ่อแปลว่า See's Candy ซึ่งเป็นบริษัทช็อกโกแลตขายช็อกโกแลตขายลูกกวาดเนี่ยนะเป็นเป็นจุดเปลี่ยนเป็นครั้งแรกนะที่
ใช่ครับ เป็นจุดเปลี่ยนครับ
ทำให้บัฟเฟตต์หันมาเน้นเชิงคุณภาพ
ใช
มัน่เป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังในรายละเอียดนิดนึง
คือบริษัทนี้เนี่ยก่อตั้งโดย คุณย่าวัยเจ็ดสิบเอ็ดชื่อแมรี่ซีในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ
อืม
ก็
ข้อมูลแน่นปึกเลยนะ
<laughs> คือคุณย่าเนี่ยขาย ช็อกโกแลตในร้านลูกกวาดช็อกโกแลตของตัวเองเป็นสูตรของตัวเองครับ
อืม
อืมก็พอแกเริ่มขายเนี่ยก็ได้รับความนิยม
อืม
ก็เปิดเป็นร้านแฟรนไชส์มากมายหลังจากนั้นพอประมาณห้าสิบปีต่อมาทายาทของแกเนี่ย เมื่อบริษัทประสบความสำเร็จแล้วแกทายาทของแกมีความต้องการที่จะขายธุรกิจนี้
อืม
ซึ่ง Warren Buffet ก็เข้าไปซื้อ
อืม
ครับ
จริงป่ะพี่พี่เคยเคยอ่านหนังสือนะเขาบอกว่าเอ่อคนอเมริกันเนี่ยถ้าในแถบ แถบมิดเวสต์เนี่ยนะคือถ้าเกิดไปซื้อช็อกโกแลตยี่ห้ออื่นไปให้สาวเนี่ยสาวจะตบเอาต้องซื้อของซี
อืม อืม
จริงป่ะไม่รู้นะ
ผมต้องลองซื้อมาใช้ดู
มีแฟนยัง
มีแล้ว
มีกี่คน
คนเดียว
คนเดียวใช่ไหมดีละมีมีหลายคนมันจะยุ่ง นะก็ช็อกโกแลตซีมันก็ได้รับความนิยมมากนะคือเอ่อมีแฟรนไชส์ใช่ไหม
ใช่ครับ มีแฟรนไชส์เป็นของตัวเอง
เอ่อที่ที่เป็นคำที่บัฟเฟตต์บอกนะเป็นความนิยมความภักดีจากผู้บริโภค นะแล้วยังไงแล้วพอเข้าไปซื้อเนี่ยช่วยช่วยเล่าถึงตอนซื้อหน่อย
ตอนซื้อเนี่ยคือบริษัทเนี้ยประกาศขาย สี่สิบ ล้านเหรียญ
อืม
ครับแต่ว่าในในในตัวบริษัทมีเงินสดอยู่ สิบ ล้านเหรียญซึ่งก็เหมือนกับว่าบริษัทเนี้ยขายทั้งหมด สามสิบ ล้านเหรียญแต่ Warren Buffet ต่อไปเหลือ ยี่สิบห้า ซึ่งก็ได้มา
โอ้ยงกมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือเขาขาย แค่สี่สิบล้านแล้วมันมีเงินเงินสดอยู่สิบล้านก็จริงๆก็คือราคาขายคือสามสิบล้านอะ
<laughs> สิ ใช่ครับ
แล้วยังไปต่อยี่สิบห้าล้าน
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงแล้วคนขายเขาว่าไง
คือราคาเนี้ย พี อี หกเท่า
โหถูกมากเลยเนาะ
ถูกมากใช่ครับ
กิจการแบบนี้
แล้วก็ได้มา
แล้วเขาก็บ้าจี้ขายให้ด้วย
คนขายก็ขายให้ บ้าจี้ขายให้ครับอืม
อ๋อ แต่พี่ได้ยินนะว่าว่าเออบัฟเฟตมาพูดทีหลังอะว่าเขาโชคดีมากเลยตอนนั้นที่คนขายยอมขายให้
ครับผม
ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นเอ่อราคาที่ถูกมากนะฮะ
ถูกมาก
แล้วเขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นเขายังอ่อนประสบการณ์บัฟเฟตนะเขาบอกว่าเขายังมองไม่ได้มองในเชิงคุณภาพอะนะก็ยังอยู่ใต้เงาของเกรแฮมก็คือดูแต่งบ
ๆครับ อืม
ใช่ไหมดูแต่สินทรัพย์ก็มองว่าซีตอนนั้นแพงแล้วก็เลยไปต่อเลยยี่สิบห้าทั้งที่จริงๆโหมันมีความนิยมจากผู้บริโภคมันมีอะไรหลายๆอย่างมันมีความได้เปรียบในการแข่งขัน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะช็อกโกแลตยี่ห้ออื่นจะไปแข่งก็แข่งไม่ได้
ก็เหมือนกับเป็น ครับเป็นการลงทุนที่ บัฟเฟตต์หนีได้มาทั้งคุณภาพของผู้บริหาร
อืม
บริษัทที่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ยั่งยืน
อืม
สินตาสินค้ามีมี power
อืม
สามารถขึ้นราคาสินค้าได้
อืม
แถมบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ใช้เงินลงทุนน้อยมากด้วย
อืม
ครับ
เป็นไปตามตำรา Five Force เลยนะใช่ไหม
อืม
อ่า และ
ก็เลยกลายเป็นต้นแบบในการลงทุนยุคหลังๆด้วย
ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะที่น้องทีมประทับใจถ้าเป็นพี่นะพี่ชอบปิโตรไชน่า
ใช่ครับ
พี่ชอบยุคหลังๆอะยุค modern ละหลังจากบัฟเฟตเนี่ยเออรวยแล้วแล้วก็ดังแล้ว
อืม ครับผม
เขามาซื้อปิโตรไชน่าซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันของจีนนะฮะ เอ่อตอนปี สองพันสอง คือเชื่อไหมน้องทีมบัฟเฟตเนี่ยเวลาเขาจะซื้อกิจการนะเขาอ่านงบการเงินอย่างเดียวเลย
ครับ อืมใช่เคยได้ยินมา
ซึ่งตรงนี้พี่ว่ามันมันเป็นบทเรียนที่ดีนะคือเราทุกคนสามารถทำแบบเขาได้อะ
ใช่ครับ
เขาไม่ต้องไปมี insight หรือว่ามีอะไรหรือว่าไปเป็นคนวงในเลยนะเขาอ่านงบการเงินเนี่ย นะของบริษัทในจีนเนี่ย นะครับแล้วเขาก็บอกว่า เขา ประเมินนะจากงบที่เขาอ่านเนี่ย นะอ่าน annual report เนี่ยธรรมดาเนี่ยรายงานประจำปีซึ่งมันก็เปิดเผยอยู่แล้วเราจะไปดาวน์โหลดมาอ่านก็ได้เขาบอกว่าเขาประเมินแล้วกิจการปิโตรไชน่าเนี่ยมูลค่าประมาณสามสิบห้าล้านเหรียญ
ครับ ใช่ครับ อืม
เฮ้ยขออภัยตอนนั้นประมาณร้อยล้านเหรียญ
สามสิบเฮ้ย ครับ
แต่ว่าราคาขายพอเขาไปดูราคาขายนะมันขายอยู่ที่สามสิบห้าล้าน เขาบอกเขาซื้อไม่ต้องคิดเลยซื้อเลยก็มีคนไปถามเขาว่าเฮ้ยคุณซื้อกิจการมูลค่าขนาดนี้คุณไม่อยากจะไปสอบทานกิจการหรือว่าจะเข้าไปคุยผู้บริหารหน่อยเหรอ
อืม
บัฟเฟตบอกว่างี้บอกว่า ถ้าเกิดเขาประเมินมูลค่าออกมานะ ประมาณเอ่อ สมมุติว่าประเมินมูลค่าออกมาได้ สี่สิบล้าน
ครับ
แล้วมันขายอยู่ที่สามสิบห้าล้านอันเนี้ยเขาจะต้องไปคุยผู้บริหารละ แต่นี่เขาประเมินมาได้ร้อยล้านมันขายสามสิบห้าล้านอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันไม่ significant แล้วอ่ะคือมันกำไรแน่นอนบัฟเฟตบอกว่าคุณเห็นคนอ้วนเนี่ยนะฮะไม่ว่าน้ำหนักสามร้อยปอนด์หรือสามร้อยห้าสิบปอนด์เดินมาคุณก็รู้แล้วว่าเขาอ้วน
ใช่ครับ
ดังนั้นไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปคุย นะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าบทเรียนที่ได้จากการซื้อปิโตรไชน่าของบัฟเฟตเนี่ยนะฮะ คือ เราทุกคนสามารถอ่าน annual report นะแล้วก็ลงทุน
ครับ
แบบยิ่งใหญ่ได้คือประสบความสำเร็จแบบแบบที่บัฟเฟตทำได้
ก็คือเป็นตัวอย่างให้นักลงทุนเห็น
นะซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ต้อง อ่าไม่ต้องมีเทคนิคพิสดารพันลึกอะไรเลย
อืม ครับ
นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะฮะประเมินมูลค่าเป็นถูกไหมไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่ามันมูลค่ากิจการเป็นเท่าไหร่
ใช่ใช่ ครับผม
ถูกไหมฮะเนี่ยก็เป็นเป็นความเก่งของของบัฟเฟตนะฮะแล้ว ถามว่าบัฟเฟต ประสบความสำเร็จขนาดไหนจากการลงทุนในปิโตรไชน่านะฮะน้องทีมเชื่อไหมที่พี่บอกว่าเขาซื้อ เอ่อด้วยด้วยราคา
สามสิบห้า
นะตอนนั้นคือราคาขายในตลาดมันสามสิบห้าล้าน
ครับ
นะแต่เขาเก็บหุ้นรวมๆแล้วเนี่ยนะฮะทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านนะกว่าจะเก็บหุ้นทั้งหมดได้เนี่ยนะฮะ
อืม
สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านเหรียญ เขาถือไว้ห้าปีนะฮะจากปี สองพันสอง ถึงปี สองพันเจ็ด สุดท้ายเขาขายไปเท่าไหร่น้องทิมรู้ไหม
ไม่ทราบครับเท่าไหร่ครับ
ขายไปสี่ billion สี่พัน ล้านเหรียญ คิดเป็นผลตอบแทนต่อปีนะปีละ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สุดยอด
นี่สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
เออนี่สุดยอดนะแล้วที่สำคัญมันเป็นการ ก้าวออกจากอะไรอะปกติบัฟเฟตจะลงทุนในบริษัทใกล้บ้านถูกไหมเป็นการก้าวออกจากไอ้
ใช่ครับ
พื้นที่ที่คุ้นเคยของเขาจาก comfort zone ของเขามาลงทุนในจีน
อืม
นะก็เป็นการลงทุน modern ที่ที่น่าประทับใจนะก็ ถือว่าเป็นคนละด้านกับ See's Candy แล้วกันนะของน้องทีมเป็นจุดเริ่มต้นของพี่ในตอนบัฟเฟตเก่งแล้ว
ครับผม
นะฮะ
อืม
ในในเบรกต่อไปนะฮะเราจะมาคุยกันต่อเรื่องของบัฟเฟตครับ